สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนะครับคู่เมืองทองยูไนเต็ดเล่นที่ธันเดอร์โดมต้อนรับการมาเยือนของทางหนองบัวพิชยะนะครับ วันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณปฐมภพอินบำรุงและผมอชวงศรีมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
ผลเสมอนะครับ
เกมเริ่ม เป็นเจ้าถิ่นเมืองทองบุกจากขวาไปซ้ายไฟเขียเริ่มกันก่อนนะครับ ตราวอยู่ในลายโยกโยกแล้วขอซัดเอง กิตติคุณเซฟแล้วครับแค่เตะมุม
เนี่ยครับด้านในมันแน่นนะต้องลองยิงจากวงนอกดูบ้างมุมเขตโทษเลยนะครับ บอลเกือบมุดใต้คานเหมือนกันแต่ว่าเข้าหาตัวของกิติคุณนะ
เลือกมาเสาแรกได้ขึ้นตรงนี้โดนคานครับว่าเหมือนว่าจะ เป็นปรเมศกล้องจับมา
เนี่ยครับ เคาะประตูบ้านหนักหน่วงกันเรื่อยๆครับ
จุติวานจุติวานเปิดมาได้โคกเรียกโดนคนเสาโอ้โหโอ้คอลาโดเกือบจะขึ้นนำของทางหนองบัวกสิเดช วางบ้างวางให้โฉบอาโฉบมาของทางสเตราได้จังหวะได้จังหวะแล้วก็หนึ่งศูนย์โอ้โหโอ้ดึงจังหวะสุดๆเมืองทองขึ้นนำแล้วครับ
สอดมาจากตำแหน่งแบ็กซ้ายครับจอห์นแพทริกสตาลส์ โอ้โห แล้ว ไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับคนที่ไม่เช็คล้ำหน้าคือวรวุฒิสถาพร
สั้นๆกสิเดชบรรจงบรรจงทางเสาสองนี่ <laughs> ยังไม่ออกครับได้ออโตนอฟเปิดขึ้นมาเปิดฉลับล็อกโอ้โหกิตติคุณต้องเซฟว่าเกือบเกือบจะโอนโกแล้วครับจังหวะนี้ของทางฝั่ง หนองบัว
โอ้โหมีวุฒิชัยมารมนะครับที่
ถูกเข้ามาในบอลเซยเสาสองได้งานของอีซ่าลูกนี้ <laughs> พีรพงศ์ว่าตามระบบได้ทันครับ ว่าคือ ตัวแรกหลุดมือ เปิดมาหาตัวนอกที่เอซ่ายิงสวนติดบล็อกได้ไหมครับได้เทคสองเปิดเที่ยวนี้เสาสองพีรพงศ์มาขวาหลุดมือเอาไปมาแล้วเอาครับคุกกี้ไปมา ได้ยิงตรงนี้ก็โอ้โหไปติดซิโซโก้โมลอนตินี่ยังตีเสมอไม่ได้ครับ
บอลด้วยนะครับบอลไม่ได้พุ่งหาซิโซโก้ตรงๆนะครับแต่ว่าอาศัยการอ่านจังหวะครับซิโซโก้ว่า ตอนที่ยิงแล้วบอลจะมาทางนี้นะครับพุ่งหาโอ้โห
เดินหน้ามาของหนองบัว โคลาโด จีใส่ซิโซโก้แล้วครับสับแล้ว ทำทโยกเข้าใน ยังหล่อไม่ได้โยกมาได้ซัดซัดลูกนี้ก็ เซฟของทางพีรพงศ์ครับว่ายังไม่ออก ทุ่มไกลเข้ามาเสาแรก บอลเสยโอ้โหตีเสมอได้ครับโอ้โหโดยจากกลาวุฒิสงมาตัวสำรองแล้วครับหนึ่งหนึ่งที่หนองบัวกลับคืนสู่เกม
โอ้โหได้เซิร์งเลยครับส่งลงมา ถูกคนจริงๆนะครับของหนองบัวพิชยะทุ่มไกล ก็ทุ่มได้ดีมากจริงๆนะครับ แล้วโฉบโหม่งลูกนี้
มาได้ มาคนเดียวครับคณะรอไม่มีใครมาก็ซัดเอง กลายเป็นว่าว่า ทำอะไรกิตคุณไม่ได้
มีเฟลิเป้อยู่
แต่พอมาทางเสาสองได้โขกย้อนสองนี่โตสองหนึ่งโดยโอตากดนอบแล้วครับเมืองทองขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งโอ้โห
ทีเด็ดเลยนะครับ นี่ครับชิงหม่งเอาชนะ พาร์คยองอูได้ แล้วมีตัวคุมเสาอยู่แล้วด้วยนะครับฝั่งนั้นนะครับซีเมนลิงโบแต่ว่าความแม่นยำกับ
เปิดยาวมา แล้วก็จบเกมว่าโอ้โหเมืองทองเก็บสามแต้มได้ครับ
เปิดบ้านเฉือนชนะหนองบัวพิชยะไปได้สองประตูต่อหนึ่ง